ถ้าพูดถึงการ์ตูนของ Cartoon Network มันก็จะมีขึ้นมาอยู่หลายเรื่องนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องที่เราดูในวัยเด็ก เก่าขนาด Dexter Chowder Courage งองแงเงอะงะ Ben Ten Flapjack Scooby-Doo Powerpuff Girl เรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนในความทรงจำครับ จากที่เราดูในตอนเด็กเนี่ยเราจึงคิดว่ามันสนุกมากๆ ไม่ได้สนความนิยม ไม่ได้มีเรื่องการเมือง รสนิยมทางเพศอะไรมาผสมรวม มีแค่ความตลกสนุกไร้แก่นสาร แต่พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยการจะไปดูการ์ตูนพวกนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้สนุกเหมือนอย่างเคย เราอยากได้อะไรที่มันมีเนื้อหนังมากกว่านี้ มีเนื้อเรื่องชัดเจน ปัญหาปมตัวละคร ทว่าตัว Cartoon Network เขาก็ไม่ได้โฟกัสกับกลุ่มผู้ชมอย่างเรามากขนาดนั้นครับ เราเปลี่ยนแต่ทางนั้นไม่เปลี่ยน ยังคงมีกลุ่มผู้ชมหลักตามเดิม เรียกว่าเรากลายมาเป็นส่วนน้อยครับ ทำให้พวก Cartoon Network สมัยใหม่ที่ออกมา จากมุมมองของเราในตอนนี้มันไม่ค่อยสนุก ไม่ค่อยดี หาสาระไม่ได้ ทั้งยังเริ่มมีการผมไม่อยากใช้คำว่าปลูกฝังนะครับ เอาเป็นว่ามันมีการนำเรื่องการเมืองสีผิว รสนิยมทางเพศเข้ามามากขึ้น น่าจะใช้คำว่า normalize นะครับ เอามาทำให้มันเป็นปกติ แน่นอนกลุ่มผู้ชมอย่างเราเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบใจนัก จน Cartoon Network มันมีภาพจำไม่ค่อยดีอยู่ช่วงหนึ่งเลย เกิดเป็นอคติมากมาย การนำเบนเทนมาทำใหม่ Teen Titans Go Powerpuff Girl แบบใหม่ หรือแม้แต่ Ben Ten Omniverse นะครับ บางคนก็ยังไม่ทราบว่าที่สไตล์มันเปลี่ยนไปก็เพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเสียชีวิต ผมเชื่อว่าเราควรวางอคติพวกนี้ลงก่อนครับ ภายใน Cartoon Network สมัยใหม่ มันยังมีเรื่องที่สนุกอีกเยอะมาก แม้ส่วนตัวผมจะได้ดูแค่สองเรื่องนะครับ คือ Adventure Time กับ Gumball ไม่ได้ดูพวกไอหมีสามตัว Steven Universe Regular Show ผมก็ไม่ได้ดู บางคนอาจจะมองว่าไอสองเรื่องที่ผมดูเนี่ย มันก็เก่ามากแล้ว แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งท่ามกลาง Cartoon Network สมัยใหม่นี้ มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่ผมยกให้มันเป็น Made in Abyss เวอร์ชัน soft ลงมา เป็นการ์ตูนที่จากหน้าปกลายเส้น art style มาดูเป็นการ์ตูนชาย friendly มากๆ แต่เมื่อเราลองได้รับชมมาจริงๆ คิดตาม เราก็จะทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครพวกนี้ มันช่างน่าหวาดกลัวซะเหลือเกิน และเรื่องนั้นมันคือ Over the Garden Wall หนึ่งในการ์ตูนของ Cartoon Network ที่ขึ้นชื่อว่า dark มากที่สุด Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ ถ้าใครเคยดู Over the Garden Wall ทุกท่านน่าจะสัมผัสได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันมีบรรยากาศที่มืดมน มีสิ่งน่ากลัวมากมายสัตว์ประหลาด ปีศาจ ขณะที่มันมีตัวละครน่ารักไร้เดียงสา ที่คุณรู้สึกอย่างนั้น คุณไม่ได้คิดไปเองครับ เพราะไอเดียการสร้าง Over the Garden Wall มันเป็นของคุณแพทริกแม็กเฮล ศิลปินคนเดียวกับที่เคยมีส่วนร่วมกับผลงานชื่อดังอย่าง Flapjack แล้วก็ The Adventure Time ในตอนแรกไอเดียของเรื่องนี้ มันมีมาตั้งแต่ช่วง สองพันสี่ แล้วครับ จากภาพที่คุณเห็น ถ้าคุณคิดว่านี่มันน่ากลัวแล้ว ความคิดในตอนนั้นของแม็กเฮลมันน่ากลัวกว่านี้หลายเท่า ทว่าตัวโปรเจกต์มันก็ไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวเขาต้องไปทำ Flapjack จน สอง ปีถัดมา เป็นช่วงที่แม็กเฮลเนี่ยได้เสนอไอเดียเรื่องที่เขาคิดเมื่อ สอง ปีก่อนพอดี และเรียกมันว่า Tome of the Unknown เนื้อเรื่องคร่าวๆในตอนนั้นมันเกี่ยวกับสองพี่น้องครับ ที่หลังจากทั้งสองได้ทำสัญญากับปีศาจ ทั้งคู่ก็ต้องไปผจญภัยในแดนมัชชิมา อันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เนื้อเรื่องในตอนแรกมันเป็นอย่างนี้จริง ดินแดนนั้นมันชื่อนี้จริงๆ Land of the In-Between จุดประสงค์ก็เพื่อตามหาหน้ากระดาษของหนังสือที่หายไป ในตอนแรกตัวแม็กเฮลคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเป็น Halloween Special ครับ การ์ตูนพิเศษที่จะ on air ช่วงฮาโลวีน ทว่าพอได้ลองคิดเนื้อเรื่องภาพรวมต่อจากคอนเซปต์ทุกอย่างที่มี เขาก็พบปัญหาในส่วนเนื้อเรื่อง ทำสคริปต์มาหลังจากที่ทำตัว Flapjack จบ งานต่อไปที่แม็กเฮลได้จับต่อก็คือ Adventure Time ครับ ในช่วงนี้มันคือตอนที่ทางสำนักงานถามกับแม็กเฮลว่า ตัวเขาสนใจทำตอนนำร่องของการ์ตูนเรื่องอะไรไหม แม็กเฮลจึงถือโอกาสนี้ไปทำ Tome of the Unknown เกิดเป็น Tome of the Unknown Harvest Melody ใน YouTube Cartoon Network มีนะครับ ลองไปดูกันได้ ซึ่งหลังจากที่ทำตอนนำร่องเสร็จ แม็กเฮลเชื่อว่าการดัดแปลง Tome of the Unknown เป็นมินิซีรีส์มันน่าจะเป็นความคิดที่ดีกว่าพยายามทำให้มันเป็นซีรีส์แบบปกติ และพอได้ไฟเขียว เขาก็เลยรื้อใหม่ทั้งหมดครับ จาก Tome of the Unknown กลายมาเป็น Over the Garden Wall เรื่องเรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจาก Love Story ครับ เป็น Puppy Love Over the Garden Wall เป็นเรื่องของสองพี่น้องคู่หนึ่ง เวิร์ดและเกโกรีหรือเกรก ทั้งสองเป็นพี่น้องคนละแม่ครับ ตัวเวิร์ดเป็นคนโต ส่วนเกรกเป็นคนเล็ก ลูกติดทางฝั่งพ่อ สองคนนี้แม้จะยังเล็ก แต่ตัวเวิร์ดก็ไม่ค่อยชอบเกรกสักเท่าไหร่ คิดว่าตั้งแต่แม่แต่งงานใหม่ชีวิตเขามันก็ไม่ค่อยดี ทำให้บ่อยครั้งเวิร์ดเขามักจะเป็นพี่ที่ไม่ดีครับ ไม่สนใจน้องละเลย ทำทุกอย่างแบบขอไปที ตัวเวิร์ดเขามีคนที่ชอบอยู่คนหนึ่งครับ เพื่อนร่วมชั้นชื่อซาร่า แต่ด้วยนิสัยขี้อายเข้ากับคนยาก มันก็เลยทำให้ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเวิร์ดก็ไม่มีโอกาสได้บอกความรู้สึกของตัวเองออกไป จนในวันหนึ่งครับที่เขาตัดสินใจรวบรวมความกล้า อัดเทปสารภาพรักออกมา และหวังจะมอบมันให้กับซาร่า ในตอนนั้นมันเป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนของเมืองพอดี ตัวเวิร์ดก็ต้องแต่งตัวอะไรสักหน่อย คือที่เราเห็นอยู่แบบนี้ เลือกอยู่พักหนึ่งจนได้เป็นชุดแบบที่เราเห็น คล้ายกับพวกโนมที่สวนหลังบ้าน ซึ่งระหว่างที่เวิร์ดเดินทางเพื่อที่จะไปมอบเทปนี้ให้กับซาร่า เขาเดินผ่านสนามฟุตบอลของเมืองครับเป็นจังหวะเดียวกับที่น้องของเขาออกมาจากบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง หลังจากที่ไปทำงานพิเศษมา ตัวเกรกก็รีบมาหาพี่ชายนะครับตามภาษาโชว์ว่าได้ลูกอมมาอย่างงู้นอย่างนี้เป็นของตอบแทนหลังไปช่วยงานบ้านนั้นจากมุมมองของเวิร์ดมันคือคำว่ามาเกาะแกะซึ่งระหว่างที่เกรกคุยกับพี่ตัวเองตัวเกรกเขาก็เห็นว่า เวิร์ด จ้องเขม็งไปทางสนามฟุตบอลครับแต่ทางนั้นมันมีมาสคอตของโรงเรียนอยู่เธอคือซาร่าและจากความช่างสังเกตเกรกก็เห็นด้วยว่าเวิร์ดกำลังถือเทปที่จ่าหน้าถึงซาร่าเอาไว้เขาก็เลยถามไปซาร่าเป็นชื่อของมาสคอตตัวนั้นเหรอและพี่อยากจะมอบเทปนี้ให้กับเธอใช่ไหม เวิร์ดก็ตอบนะครับว่าเขาอยากมอบมันให้เธอแต่เขาไม่กล้าขอย้ำอีกทีนะครับว่าตรงนี้เวิร์ดไม่ใช่พี่ที่ดีถึงเขาจะไม่ได้รุนแรงกับน้องแต่เขาก็ไม่สนใจเรื่องของน้องเลยอย่างในช่วงนี้ก็ชัดเจนตอนเกรกพูดเรื่องตัวเองเขาไม่สนใจต้องเป็นเรื่องของเขาเท่านั้นเวิร์ดถึงจะตอบโต้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นครับด้วยความหวังดีที่อาจจะเยอะไปหน่อยเกรกก็เลยฉกเทปนั้นมาแล้วก็วิ่งตรงไปที่ซาร่าเลยเวิร์ดก็ไม่รอช้าครับวิ่งตามไปทว่าระหว่างที่เกรกกำลังวิ่ง เขาไปเจอเพื่อนร่วมชั้นสามคนของเวิร์ดครับเป็นผู้หญิงเกรกก็เลยหยุดคุยและเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง อย่างเรื่องชุดฮาโลวีนที่เห็นเป็นแบบนี้ เกรกกะแต่งเป็นช้างนะครับ หนึ่งในสามคนนั้นเหลือบไปเห็นเทปที่เกรกถือมาเธอจึงถามไปจนได้เรื่องว่าเวิร์ดกำลังจะสารภาพรักกับซาร่า แต่เขาโดนตัดขาครับหนึ่งในนั้นเล่าว่าวันนี้จะเป็นวันที่เด็กหนุ่มอีกคนจะสารภาพรักกับซาร่าเช่นเดียวกันพอได้ยินแบบนั้นโอ้โหเหมือนกับโลกทั้งใบมันพังทลายลงมาครับเวิร์ดเลยพาเกรกออกมาจากตรงนั้น ทว่าระหว่างจมอยู่กับความทุกข์เวิร์ดเขาก็นึกได้ว่า ตนเองดันลืมเอาเทปกลับมา และคิดว่าถ้าหากสองคนนั้นคบกัน มันคงจะเป็นเรื่องตลกมากแน่ๆถ้าทั้งคู่ได้เห็นเทปนี้ มันเลยเกิดเป็นศึกตามเอาเทปนั้นกลับมาก่อนที่ซาร่าจะได้เห็น พูดได้ว่าไปทั่วครับ จนมาหยุดอยู่ที่สุสานประจำเมืองที่นี่ซาร่ากับเพื่อนเธอรวมถึงไอ้หนุ่มคนนั้นมาล้อมวงเล่าเรื่องผีกันพิสูจน์ความกล้าเวิร์ดกับเกรกเลยพยายามใช้โอกาสนี้ไปเอาเทปมาครับ เวิร์ดบอกให้เกรกล่อความสนใจ แต่เกรกด้วยความที่เป็นเด็กอะครับเขาไม่รู้เรื่องพอซาร่าเห็นเกรก เธอก็ถามไปว่าเวิร์ดอยู่ที่นี่ด้วยไหม เกรกก็โอ้โหชี้ไปทางนั้นเลย เวิร์ดซ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วมันเป็นการซ่อนที่ไม่เนียนด้วย ทว่าก่อนที่จะได้ทำอะไรจังหวะนั้นตำรวจมาพอดีครับ เขาพูดกับพวกเด็กๆไปว่ามาชุมนุมแม่มดกันหรือไงซึ่งมันเป็นมุกนะครับยุคที่เวิร์ดอยู่มันไม่มีการล่าแม่มดแล้วนะครับแต่ด้วยความที่พวกเขาเป็นเด็กครับพอเห็นตำรวจมาและพวกตัวเองเพิ่งจะทำผิดไปก็กระเจิงครับหนีไปคนละทิศคนละทางเวิร์ดกับเกรกทั้งคู่ปีนกำแพงและพอทราบว่าไม่ทันเอาเทปกลับมาด้วยแถมไอ้หนุ่มคนนั้นยังบอกให้ซาร่าเปิดมันดูเวิร์ดเลยพาเกรกกระโดดลงไปที่อีกฟากของกำแพงครับเป็นชื่อ Over the Garden Wall และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขามาลงเอยในป่าพิศวงนี้ ป่าที่สองพี่น้องมาลงเอยตัวมันไม่มีชื่อครับ แต่มันถูกเรียกว่า The Unknown ตัวมันเป็นป่าขนาดใหญ่มาก และเต็มไปด้วยสิ่งแปลกๆมากมาย คน สัตว์ สิ่งของ ต้นไม้ใบหญ้า เวทมนต์ ของวิเศษ ภายใน art book ของ Over the Garden Wall บอกถึง nature ของป่านี้ไว้ว่า The Unknown มันเป็นสถานที่ที่อยู่ระหว่างความเป็นความตาย ความฝันและความจริง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีตัวตนอยู่ภายในที่แห่งนี้ครับ นิทาน ตำนานพื้นบ้าน เรื่องผี ความฝัน ทุกอย่างมีจริง และพวกมันรวมตัวกัน ก็กำเนิดเป็นสถานที่ที่มัน never ending ไม่มีจุดสิ้นสุด และ ever changing เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะครับ ให้คิดซะว่า The Unknown มันเป็น Wonderland หรือ Oz ในเวอร์ชันที่มัน dark กว่าก็ได้ครับ โดยลักษณะของตัว The Unknown มันจะประกอบขึ้นมาจากพื้นที่หลายแบบนะครับ คือถึงผมจะพูดว่าป่า แต่มันก็ไม่ใช่ป่าซะทีเดียว ตัวมันมีภูมิประเทศหลากหลาย แม่น้ำลำธาร ทุ่งหญ้า หนองบึ้ง ทะเลสาบ หรือแม้แต่สิ่งก่อสร้างต่างๆครับ มีหมู่บ้าน โรงเตี๊ยม หรือแม้แต่โรงเรียน ส่วนมากแล้ว The Unknown มันจะเป็นพื้นที่ที่มันห่างไกลความเจริญมากๆ มีเส้นทางเดินมากมายที่อนุมานได้ว่าเส้นทางแต่ละเส้น มันจะพาไปหาสิ่งก่อสร้างที่มันแตกต่างกัน บางเส้นพามาโรงเตี๊ยม บางเส้นพามากระท่อม ไม่ได้เป็นเมืองแบบเมืองใหญ่ๆสักทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้มันก็มีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้อยู่ครับ ที่ popular ที่สุด มันคือทฤษฎีที่บอกไว้ว่า The Unknown แห่งนี้ มันเป็นพื้นที่เหมือนกับแดนไถ่บาปแดนชำระนะครับ เป็นที่ที่ทั้งสองพี่น้องมาลงเอย เพื่อขจัดความรู้สึกผิดในใจตนเองออกไป และกลายเป็นคนที่มันดีกว่าเดิม เป็นที่ที่อยู่ในเส้นคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นความตาย คือในตอนที่เวิร์ลเล็กๆโดดลงมาที่อีกฟากหนึ่งของกำแพงนะครับ ในตอนนั้นทั้งสองเนี่ยได้ไปเจอกับทางรถไฟเส้นหนึ่ง และขณะนั้นมันกำลังมีรถไฟวิ่งมาพอดี สองพี่น้องหลบได้ แต่มันก็ทำให้พวกเขากลิ้งตกเนินเขาไป มันเลยมีคนคิดว่าสองพี่น้องน่าจะอยู่ในสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ อีกเรื่องที่อาจสนับสนุนทฤษฎีนี้ คือเรื่องที่ผู้คนมากมายภายใน The Unknown และดูมาจากคนละช่วงเวลากันครับ มีตั้งแต่ช่วงตั้งอาณานิคม ในเรื่องนี้มันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อ Potter Fields ซึ่งไอ้คำว่า Potter Fields นี้ มันเป็นคำไว้เรียกสุสานศพไร้ญาติในอดีตครับ เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ฝังคนที่ไม่มีใครต้องการ คนจน ขอทาน พวกคนที่ไม่มีเงินทำศพ หรือไม่รู้ว่ามาจากไหน หรือไม่ก็คืออีกคนหนึ่งหญิงชื่อแลงทรี จากทรงผมเธอครับ มันก็ทำให้หลายคนคิดว่า ตัวเธอน่าจะมาจากช่วงยุควิกตอเรียน และจากที่เธอเป็นครูสอนเด็กนักเรียนที่เป็นสัตว์พูดได้ เขาเลยคิดกันว่าตัวละครนี้น่าจะอิงมาจากเบียทริกซ์พอตเตอร์ สำหรับใครที่ไม่ทราบเบียทริกซ์พอตเตอร์เธอเป็นนักเขียนครับที่เขียนเรื่องปีเตอร์แรบบิทกระต่ายพูดได้ และนอกจากนี้ครับ มันจะมีคนที่แต่งตัวโบราณอีกมากมายเลย กลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคจอร์เจียน ยุครีเจนซี่ จนไปถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเหตุผลที่บอกว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ผู้คนจากหลากหลายยุคสมัยมารวมตัวกันในที่เดียว เหตุผลนั้นมันอยู่ภายในหนังสือการ์ตูนครับ บอกไว้ว่า เมื่อผู้ใดย่างกรายเข้ามาในป่า The Unknown แล้ว ถ้าพวกเขาเหล่านั้นสามารถออกไปได้ พวกเขาก็จะสามารถกลับมาเยือนที่แห่งนี้ได้ผ่านความฝัน ผมเลยคิดว่าตัวละครที่เราเห็นภายใน The Unknown ครั้งหนึ่งล้วนเป็นคนที่เคยมาที่แห่งนี้แล้ว เป็นคนจากหลายยุคสมัยทำให้ในตอนที่พวกเขาหลับ พวกเขาจึงกลับมาที่ The Unknown เป็นที่ที่มันไม่มีจุดเวลาหลายยุคสมัยอยู่ร่วมกัน ในตอนที่สองพี่น้องเพิ่งเข้ามายังสถานที่พิศวงแห่งนี้ พวกเขาก็ได้มีโอกาสพบเจอกับช่างตัดไม้คนหนึ่งที่มาพร้อมกับตะเกียง ในตอนแรกทั้งสองคิดว่ามันอันตรายครับ ถ้าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครที่ไหนก็ไม่รู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคนแปลกหน้าที่มีขวานอีก ทว่าทันทีที่คนตัดไม้คนนั้นทำงานของเขาเสร็จและออกจากพื้นที่ มันก็ทำให้สองพี่น้องทราบถึงความน่ากลัวของป่ายามค่ำคืนครับ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่ นกพูดได้ตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ก่อนที่จะได้ทำอะไร สองพี่น้องก็ถูกคนตัดไม้เจอเข้าครับ ชายคนนั้นโกรธมากที่สองพี่น้องมาทำอะไรตรงนี้ พวกเวิร์ดก็เลยบอกไปว่าพวกเขาหลงทางและอยากกลับบ้าน เมื่อได้ยินเช่นนั้นคนตัดไม้เลยให้ทั้งสองเข้ามาที่พัก พร้อมบอกด้วยว่าณตอนนี้เวิร์ดและเกรกหลงทางมากเสียยิ่งกว่าที่ทั้งสองจะนึกภาพไว้ได้เสียอีก ที่บ้านของช่างตัดไม้ มันเป็นตอนที่สองพี่น้องทราบเรื่องของชายแก่คนนี้ครับ เขาบอกว่างานของตัวเองคือการตัดไม้จากต้นอีเดลวูดเพื่อเอามันมาทำน้ำมันตะเกียง วนไปแบบนั้น ฟังดูเวิร์ดคิดว่าชายแก่คนนี้น่าจะสติไม่ดี เลยคิดว่าทั้งสองควรจะหาทางหนี เขาปรึกษากับเกรกอยู่พักหนึ่งครับ แต่พอคิดได้ว่าการหนีมันไม่น่าใช่เรื่องที่ดี เวิร์ดเลยบอกให้เกรกไม่ต้องสนใจ เพราะว่าทันทีที่ชายแก่ถามว่าพวกเขากำลังกระซิบกระซาบอะไรกันอยู่ เกรกก็บอกในทันทีครับว่าพวกเขาคิดหนี ซึ่งน่าแปลกใจสำหรับชายแก่ที่ต้องการจับเด็กขัง เขาคนนี้บอกว่าทั้งคู่สามารถไปตอนไหนก็ได้ แต่เขาขอให้ระวังไว้ด้วย เพราะมันมีปีศาจอยู่ข้างนอกนั่น ก่อนที่ช่างตัดไม้จะขอตัวไปทำงานต่อ ในตอนนี้ระหว่างที่เวิร์ดกำลังคิดเรื่องที่คนตัดไม้พูด เขาบอกให้เกรกไปเล่นกับกบที่เขาเจอตอนเพิ่งโดดลงมาจากกำแพงครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกรกพบว่ากบของตัวเองหายไปแล้ว เกรกจึงต้องวิ่งออกตามหา เวิร์ดก็ต้องตามไป และจุดนั้นมันคือช่วงที่ทั้งสองได้พบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งมีรูปร่างคล้ายหมา เกิดเหตุชุลมุนชุลเกกันมากมาย จนผลสุดท้ายมันได้ทำให้บ้านของช่างไม้พังไปครับ น้ำมันที่เก็บสะสมมาหายไปหมด แถมไม่มีอุปกรณ์สำหรับทำใหม่ด้วย เวิร์ดบอกว่าอย่างน้อย ตัวช่างตัดไม้เนี่ยก็ไม่ต้องพะวงกับเรื่องปีศาจนั่นแล้ว แต่การตอบกลับของชายแก่คนนั้น มันก็ทำให้เวิร์ดงงครับ เจ้าหมาตัวนั้น มันไม่ใช่เจ้าปีศาจที่เขาพูดถึง ช่างตัดไม้เลยแนะนำให้ทั้งคู่รีบไป หาทางออกจากป่าให้เร็วที่สุด โดยผลสุดท้าย สิ่งที่จะมาช่วยทั้งสองออกจากป่าแห่งนี้ คือนกพูดได้ครับชื่อเบียทริส ที่ตัวเธอจะมาร่วมเดินทางกับทั้งสองด้วย พาพวกเขาไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้ทางออก เกิดเป็นการเดินทางได้พบกับสิ่งที่น่าพิศวงมากมาย เมืองพอตเตอร์ฟิลด์ที่ผมพูดไป ตัวมันไม่ใช่หมู่บ้านของคนครับ แต่มันเป็นหมู่บ้านของสิ่งที่มันเหมือนกับฟักทอง ทั้งสองมีโอกาสไปเยือนที่นั่น เกิดเรื่อง เลยต้องทำงานอยู่พักหนึ่ง เดินทางไปเจอโรงเรียน เกิดเรื่อง หาทางช่วยอยู่พักหนึ่ง แต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือตลอดการเดินทางของพวกเขา เราจะสัมผัสได้ว่า The Beast ปีศาจที่ช่างตัดไม้พูดถึง มันติดตามทั้งสามมาโดยตลอด รอบแรกคือเสียงหัวเราะครับ ที่มันดังตามหลังพวกเขามา โดยข้อมูลเพิ่มเติมของมันที่สองพี่น้องได้ มันอยู่ที่โรงเตี๊ยม เมื่อมาถึงโรงเตี๊ยมในตอนนั้นเวิร์ดควรจะทำแค่ถามทางครับ แต่ด้วยความที่เขาชอบร้องเพลง เป็นพวกเจ้าบทเจ้ากลอน มันเลยทำให้ตัวเวิร์ดสนุกอยู่ที่นั่นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงที่เวิร์ดเผลอเอ่ยถึง The Beast ที่ชายแก่พูดถึงด้วย ในตอนนั้นทางโรงเตี๊ยมเงียบสนิทครับ ก่อนที่เขาจะได้ยินเพลงที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของมัน The Beast จอมสับปรับ ตระเวนตามหาเด็กหลงทางผู้สิ้นหวัง เปลี่ยนพวกเขาผู้น่าสงสารเหล่านั้น ให้เป็นต้นไม้สำหรับน้ำมันตะเกียง เมื่อได้ยินเช่นนั้น เวิร์ดก็เลยนึกย้อนไป ตะเกียงเดียวที่เขาเห็นตลอดการอยู่ในป่าแห่งนี้ มันคือตะเกียงของช่างตัดไม้ มันเลยทำให้เวิร์ดเชื่อว่าช่างตัดไม้คนนั้นนั่นแหละคือ The Beast หลังจากที่ทราบเรื่องนี้พวกเวิร์ดได้มีโอกาสเจอกับช่างตัดไม้อีกครั้งหนึ่งครับ และจากสิ่งที่เวิร์ดได้ยินมา มันก็เลยทำให้เขาต่อต้านเขวี้ยงตะเกียงของช่างตัดไม้นั้นออกไป เพราะว่าในตอนนั้น เรื่องมันก็บอกเราแทบจะทันทีว่าเวิร์ดคิดผิด ในช่วงท้าย The Beast ได้ปรากฏตัวต่อหน้าช่างตัดไม้คนนั้น และถามถึงเส้นทางที่สองพี่น้องมุ่งหน้าไป ช่างตัดไม้ปฏิเสธครับ และบอกให้ The Beast ปล่อยสองพี่น้องคนนั้นไป ทว่าสิ่งเดียวที่เขาได้รับตอบกลับมา มันคือเสียงหัวเราะของเจ้าปีศาจครับ พร้อมกับเสียงเพลงที่ร้องถึงการตัดไม้ เอามาทำฟืน ในตอนที่ทั้งสามมาถึงที่ที่เจ้านกพามา เวิร์ดก็พบว่าหญิงชื่ออาดิเลตที่นกพูดถึงแท้จริงแล้วเธอเป็นแม่มด เป็นคนที่ตัวเบียทริส เธอทำข้อตกลงด้วย ถ้าหากเบียทริสเธอพาเด็กมา แม่มดจะมอบกรรไกรให้ เป็นกรรไกรที่ถ้าหากเบียทริสใช้มันตัดปีก มันก็จะทำให้เธอกลับมาเป็นคนอีกครั้ง และในตอนที่ทั้งสองพบแม่มด ตัวแม่มดก็พูดแค่ว่า ตัวเธอแค่ทำตามสิ่งที่เจ้าปีศาจบอกเท่านั้น เราเลยสามารถอนุมานได้ว่าอดิเลตตัวเธอเป็นลูกสมุนของเจ้าปีศาจครับ ทว่าก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ เบียทริสก็มาช่วยครับ พร้อมกับรู้สึกผิดที่หลอกทั้งสอง แม้เกรกจะไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่คนที่เจ็บที่สุดในที่นี้ก็คือเวิร์ด เขาบอกว่าตัวเองไม่น่าเชื่อใจใครที่นี่เลย หลังจากนั้น ทั้งสองก็ได้มีโอกาสพบกับช่างไม้อีกครั้งหนึ่งครับ ในคราวนี้ตัวช่างไม้ดูลุกลี้ลุกลนมาก บอกว่า The Beast รู้แล้วว่าสองพี่น้องกำลังหลงทาง และมันกำลังตามหาทั้งคู่อยู่ แน่นอนครับเวิร์ดในตอนนี้เขาไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น เขาเลยรีบหนีออกมาจากตรงนั้นทันที ในตอนแรกช่างตัดไม้เนี่ยก็พยายามจะจับตัวทั้งคู่ครับ แต่ก็ถูก The Beast ห้ามเอาไว้ พร้อมบอกว่าพวกเขาควรมาคุยกันหน่อย ในช่วงที่สองพี่น้องหนีจากช่างตัดไม้ พวกเขามีโอกาสได้เจอกับกระท่อมหลังหนึ่งครับ ทั้งคู่เข้าไปหลบฝนที่นั่น ก่อนจะได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลอน่า เธอเตือนทั้งสองเรื่องปีศาจกินคน รวมถึงป้าของเธอที่ใจร้ายมากๆ ชอบสั่งเธอด้วยกระดิ่งวิเศษ บังคับให้เธอทำงานบ้านนู่นนี่นั่นตลอดเวลา ในตอนที่เราเห็นป้าของลอน่า ร้อยทั้งร้อยครับ ก็คิดว่าเธอนั่นแหละคือปีศาจกินคนทว่าในตอนท้ายเรื่องมันก็เผยครับ ลอน่าเองนั่นแหละคือปีศาจกินคน สาเหตุที่ป้าของเธอใช้กระดิ่งควบคุม มันเพื่อไม่ให้ด้านปีศาจของลอน่าออกมา ในช่วงท้ายของตอนนี้ เราจะได้ยินสิ่งที่ช่างตัดไม้คุยกับ The Beast ด้วยนะครับ เจ้าปีศาจมันบอกกับชายแก่ว่า โชคดี มันเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่สองพี่น้องคู่นั้น ไม่ฟังคำเตือนของชายแก่ เพราะถ้าหากทั้งคู่เกิดทำตามคำเตือนนั้นขึ้นมา มันจะเป็นผลเสียกับทั้งสองฝ่าย จากนั้นเจ้าปีศาจมันได้เริ่มพูดถึงวิญญาณของลูกช่างตัดไม้ครับ แล้วก็ตะเกียง มันถามว่าช่างตัดไม้ ไม่สนใจวิญญาณลูกสาวตัวเองแล้วหรือยังไง ช่างตัดไม้ก็โต้กลับครับ แน่นอนเขาสน แต่มันต้องไม่ใช่การแลกเปลี่ยนวิญญาณของสองเด็กนั้นเหมือนกับการแลกเหรียญ เขาหวังว่ามันจะมีวิธีอื่น The Beast เลยบอกไป มันมีวิธีเดียว ซึ่งคือวิธีของมัน ในที่สุดจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ เวิร์ดเขาสิ้นหวังในการหาทางกลับบ้านมากๆ และตัดสินใจล้มตัวลงนอนหลังจากได้ยินเสียงเพลงที่ The Beast ร้องออกมา ขณะเดียวกันเกรกเขาก็ฝันครับ ว่าตนเองไปลงเอยอยู่ที่เมืองบนเมฆ ที่นี่เกรกเขามีโอกาสช่วยเมืองเอาไว้จากภัยพิบัติครับทำให้เขาได้รับพรจากราชินีที่นั่น แม้จากภายนอกเกรกเขาจะดูเหมือนเป็นเด็กที่ติดเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ อาจจะใช้พรกับสิ่งที่มันไร้สาระ แต่จริงๆเขาเป็นเด็กฉลาด เกรกได้ขอให้ราชินีพาทั้งสองกลับบ้านครับ แต่ราชินีเธอก็ปฏิเสธ เธอทำไม่ได้ เพราะตอนนี้เวิร์ดพี่ชายของเขาได้ตกเป็นของ The Beast เรียบร้อยแล้ว พอได้ยินเช่นนั้น เกรกไม่ลังเลครับ ใช้พรให้ The Beast พาตัวเขาไปแทน เวิร์ดเขาฝันเห็นเรื่องทุกอย่างครับ ทำให้พอตื่นขึ้นมา เขาจึงพยายามออกตามหาเกรก แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววใดๆ หนำซ้ำระหว่างการตามหา มันยังเกิดอุบัติเหตุอีก จากที่ตัวเวิร์ดหล่นลงทะเลสาบน้ำแข็ง โชคดีหน่อยครับที่ได้เบียทริสนกในตอนนั้นช่วยเอาไว้ ระหว่างที่เวิร์สหมดสติ ตอนนี้มันคือช่วงที่เขาฝันถึงเรื่องในอดีตครับ เป็นตอนที่เขาจะไปสารภาพรักกับซาร่า ไอ้เรื่องที่ผมเล่าไปในตอนแรกนั่นแหละ แล้วพอตื่นขึ้นมาพบว่าเขาอยู่ไหน จำได้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง เขาเลยรีบออกจากบ้านของเบียทริสครับ หวังออกตามหาน้องชายตนเอง แม้ในตอนนั้นมันจะมีพายุหิมะอยู่ก็ตาม ขณะเดียวกันเบียทริสก็ได้พบกับเกรกอยู่กับ The Beast ครับ ทราบว่าตัวมันได้มอบงานให้เกรกอรี่ทำ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ อย่างการไปนำหวีทองคำมาให้มัน ไปนำเส้นไหมเงินมาให้มัน อย่างไรก็ตาม ผมบอกแล้วว่าเกรกเป็นเด็กฉลาด เขาทำได้ โดยอาศัยจากการเล่นคำเอา golden comb หวีทองคำก็เล่นเป็น honeycomb รังผึ้ง เส้นไหมเงินก็เป็นใยแมงมุม หรือแม้แต่ให้ไปนำดวงอาทิตย์มาใส่ในแก้วน้ำชาครับ เกรกเขาก็ทำได้ โดยการเอาแก้วน้ำชาเนี่ย นำมันไปวางไว้บนต้นไม้ และบอกว่า พอพระอาทิตย์ตก ดวงอาทิตย์มันจะมาอยู่ในถ้วยน้ำชาเอง ซึ่งสุดท้ายแล้ว The Beast มันได้บอกให้เกรกนั่งรอครับ เขาก็ทำตาม แต่พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งรากไม้มันก็เริ่มขึ้นตามตัวเกรกแล้ว จากนั้น The Beast ได้นำตัวเกรกในตอนนี้ไปมอบให้กับช่างไม้คนนั้นครับ พร้อมบอกว่ามันเป็นของขวัญ และพยายามพูดให้ช่างตัดไม้นำเกรกไปทำเป็นน้ำมันตะเกียง เรื่องนี้มันทำให้ช่างตัดไม้ช็อกมากครับ เขาไม่รู้ว่าตลอดมา ต้นอีเดลวูดที่เขาตัดมาทำน้ำมันตะเกียง มันคือวิญญาณของเด็กหลงทางที่กลายเป็นต้นไม้ไป ซึ่งสาเหตุที่ตะเกียงและการทำน้ำมันมันสำคัญมากๆกับช่างตัดไม้ มันมาจากที่ในอดีต ช่างตัดไม้เขามีลูกสาวคนหนึ่งครับ เธอเป็นเหยื่ออีกหนึ่งคนที่ได้โดน The Beast ล่อลวงให้หลงทางในป่า จนเมื่อหมดหวัง มันก็ได้นำวิญญาณของเธอไป ช่างตัดไม้ที่ได้ทราบเรื่อง เขาได้รับข้อเสนอจาก The Beast ครับ บอกว่ามันได้นำวิญญาณลูกสาวของเขามาใส่ไว้ในตะเกียง และตราบใดที่ตะเกียงมันยังสว่างอยู่ ก็จะเท่ากับว่าลูกสาวของเขาจะยังไม่ไปไหน โดยเหตุนั้นมันเลยทำให้ช่างตัดไม้คอยตัดอีเดลวูดมาทำน้ำมันตะเกียงอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นกับสองพี่น้อง มันก็ทำให้ช่างตัดไม้ตระหนักได้ครับ เขาเลยพยายามสู้กับมัน ขณะที่เวิร์ดและเบียทริสตามมาเจอเกรกพอดี ซีนนี้สำหรับผมถ้ามองผ่านๆมันตลก แต่ถ้าคิดตามมันบีบหัวใจมากจริงๆ เวิร์ดเขาขอโทษสำหรับทุกอย่าง เขาผิดเองที่พาเกรกมาลงเอยที่นี่ เกรกเขาก็ให้อภัยครับ พร้อมขอให้เวิร์ดเอาหินหน้ายิ้มไปคืน พร้อมกับดูแลเจ้ากบดีๆ เวิร์ดเขาปฏิเสธบอกให้เกรกนำมันไปคืนเอง ซึ่งไม่นานครับ ตัวช่างตัดไม้ก็ถูกจัดการ และพอ The Beast เห็นว่าไม่สามารถใช้งานช่างตัดไม้ต่อไปได้แล้ว มันจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับเวิร์ดบอกว่าตัวมันจะนำวิญญาณของเกรกมาใส่ในตะเกียงแทนให้ สิ่งที่ตัวเวิร์ดต้องทำก็แค่ตัดไม้มาทำน้ำมันตะเกียงเท่านั้น เพื่อที่น้องของเขาจะได้มีชีวิตอยู่ตราบใดที่แสงยังสว่าง ซึ่งพอฟังไปฟังมา เวิร์ดก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งกับข้อเสนอครับ ตัวบีสได้อะไรจากข้อเสนอนี้ และทำไมตัวมันถึงพะวงกับการทำให้ตะเกียงมาสว่างอยู่ตลอดเวลา จนเขาก็คิดได้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่วิญญาณของลูกสาวคนตัดไม้มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันเป็นวิญญาณของ The Beast เองต่างหาก พอเวิร์ดเขาทราบเรื่องนั้น The Beast มันเผยไตแทบจะทันทีเลยครับข่มขู่เวิร์ดต่างๆนานา แต่พอแค่เวิร์ดทำทีจะเป่าให้ตะเกียงดับ มันก็ยอมทุกอย่าง เมื่อทราบเช่นนั้นเวิร์ดเขาเลยมอบตะเกียงให้กับคนตัดไม้ตัดสินใจไปครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยที่เราได้เห็นร่างที่แท้จริงของ The Beast แวบเดียวครับ แบบแวบเดียวจริงๆ ลักษณะของมันจะเป็นเหมือนกับเปลือกไม้ต้นอีเดลวูดครับ ที่มีลักษณะเป็นใบหน้าของมนุษย์ ตัวคนตัดไม้ เขาคิดอยู่สักพักหนึ่งครับว่าจะดับไฟตะเกียงดีไหม ขณะที่ The Beast ก็พูดหว่านล้อมต่างๆนานา จนสุดท้ายเมื่อตัดสินใจได้ คนตัดไม้เขาก็เป่าตะเกียงนั้นดับ ส่งผลทำให้ The Beast หายไป อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเชื่อกันว่า The Unknown มันคือพื้นที่ระหว่างความเป็นความตาย เป็นแดนไถ่บาป เป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวเราดีขึ้น เวิร์ดบอกลาเบียทริสเขาก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองกับน้อง พวกเขากำลังจมอยู่ในทะเลสาบครับ โชคดีที่เวิร์สสามารถช่วยเกรกไว้ได้ทันทำให้ทั้งสองปลอดภัย รวมถึงลูกสาวของช่างตัดไม้เองด้วย เราจึงอนุมานได้ว่าวิญญาณที่ The Beast ขังไว้ ได้กลับสู่ที่เดิมของมันแล้ว สาเหตุที่ทำให้ The Beast มันเป็นหนึ่งในวายร้ายของ Cartoon Network สมัยใหม่ที่คนชื่นชอบกันมากๆนะครับ คือ หนึ่ง ตัวมันเป็นวายร้าย type แบบที่ไม่ใช้ความรุนแรงครับ ตลอดทั้งเรื่อง เราแทบไม่เห็น The Beast ใช้ความรุนแรงกับใครเลย แต่ตัวมันเป็นตัวร้ายประเภท manipulative คอยพูด หรือแม้แต่ร้องเพลงครับ คอยกล่อมให้เหยื่อของมันเนี่ยคิดว่าตัว The Beast มันหวังดี เป็นพวกเดียวกัน ทำให้เหยื่อเหล่านั้นเชื่อไปว่า การอยู่กับ The Beast มันเป็นหนทางเดียว ที่จะสามารถออกจากป่าแห่งนี้ได้ คิดซะว่ามันคือโยฮันที่บ้านก็ได้ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือด้วยความเป็นปริศนาของตัว The Beast เองครับ ตลอด Over the Garden Wall เราแทบไม่รู้เลยว่า The Beast มันเป็นมายังไง หรือแม้กระทั่งมันมีหน้าตาเป็นยังไง ตลอด สิบ ตอน เราเห็นหน้าตาของตัวมันไม่ถึง หนึ่ง วิครับ อาจจะแค่เฟรมเดียวด้วย และจากเรื่องนั้น พอได้เห็นแค่แวบเดียว มันเลยเป็นการบีบให้คนดูเนี่ย ต้องย้อนกลับไปดูว่าหน้าตาที่แท้จริงของ The Beast มันเป็นยังไง และในจังหวะที่เราได้เห็นรูปลักษณ์ของมันชัดๆ ให้ตายเถอะครับ ร่างจริงของ The Beast แม่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ ทั้งหมดนี้คือ Over the Garden Wall ครับ หนึ่งในการ์ตูนของ Cartoon Network ที่ผมอยากทำมานานมากแล้ว สำหรับใครที่อยากดู Over the Garden Wall มีให้รับชมทาง เอช บี โอ Max นะครับ เพลงเพราะมากลองไปดูกันได้ แต่ไม่มีพากย์ไทยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อยากให้ผมทำการ์ตูนของ Cartoon Network เรื่องไหนอีกบอกได้ หรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นของ Cartoon Network ก็ได้นะครับ เอาเป็นการ์ตูนของทางฝั่งตะวันตกละกัน สามารถไปโพสต์ได้ใน Discord นะครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.